สวัสดีค่ะหมอมาอ้อค่ะ มาฉีดไขมันกับคุณหมอต้นครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ คือพออายุเยอะขึ้นนะคะมามาห้าสิบแล้ว ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อย แล้วก็พวกขมับหน้าผากใต้ตาอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบมีร่องอะค่ะ คือหลังจากเติมไขมันไปตอนนี้หนึ่งเดือนนะคะ นอกจากเติมเต็มขึ้นเนี่ยหมอม้าดีใจมากอีกอย่างหนึ่งคืองานผิวดีขึ้นชัดเจนค่ะ คือเดิมปกติเราจะหน้าแห้งแล้วก็หน้ามันจะไม่ได้สดใส แต่พอเติมไขมันไปอ่ะเฮ้ยมันเหมือนแบบผิวเราเปลี่ยนอ่ะ ผิวเราดูโกลว์ขึ้นแล้วมันก็ดูแบบมันดูสดใสขึ้น จริงๆที่มันบวมอยู่แบบหนักๆก็อาจจะเป็นแค่ประมาณ สามสี่ วันแรก พอครบหนึ่งอาทิตย์มามาว่าความบวมมันดีขึ้นชัดเจนเลยอะโดยส่วนตัวเป็นคนเขียวช้ำง่าย แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดค่ะสภาพผิวหรืออะไรเงี้ยมันดูดีขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนได้มั่นใจเลย สำหรับคนที่สนใจหัตถการการฉีดไขมัน หรือมีปัญหาที่รู้สึกว่าหน้าเราเริ่มโทรมไม่สดใสนะคะ พี่อ้ออยากจะฝากว่าการฉีดไขมันเป็นหัตถการหนึ่งที่อยากแนะนำพี่อ้อจะมาอัปเดตให้ดูอีกว่า สาม เดือน หก เดือนเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดใครสนใจมีอะไรก็ทักมาถามได้นะ พี่อ้อยินดีให้ข้อมูล เรียกว่าหมอทำดีเราอยากบอกต่อค่ะ